ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นโต๊ะแป้งโดนะคะ
นี้เลย
แล้วก็จะมีแบบนี้เลย ซื้อมา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ว้าวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นแบบไหน
นี
ทำไม่แล้ว
่
ทำไม่แล้
จะเป็นตามนี้เลยนะคะ
ว นี่ไหม
สามารถเอาที่ใส่เข้าไปได้แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ใส่อย่างนี้แล้วก็
นี่ไหม เร็
กดลงมา
ว
กดลง
ให้มันเป็น
เร็ว
มาอย่างนี้ได้เลย
ไอศครีม
เร็ วโอ้ยน่ากินจังเลย
น่ากินจังเลย อันนี้เป็นแป้งโดที่คุณแม่ทำเองนะคะ ไปหาดูในพันทิปได้ว่า
ทำยัง
มีสูตรไหนบ้างที่ไม่
ค่ะ
ไม่ทำแบบนั้น
เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ นี่
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ปกติเขาจะมีหลายสีแต่ว่าเจ้านายเอามารวมกันเป็นสีโอวัลติน
หนอนครับ
นอน
เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์กดที่ซื้อมาจากร้าน
เย้ย
ยี่สิบ บาทเป็นพิมพ์กดคุกกี้ค่ะ
เอา จะหลุเลย
มีหลายรูปเลย
จะหลุ
แต่เราก็เอามาเล่นแป้งโดได้
ใช่
นะคะ
ก็จะเป็นพิมพ์กดไดโนเสาร์ อันนี้คือเขาแถมมาจากในเซ็ตนะคะ ไม่แถมจากในเซ็ต ในเซ็ตก็จะมีแป้งโดมาให้หลายๆสีหลายๆกระปุกเลยค่ะ แต่ว่า มาม่าทิ้งไปหมดแล้ว เหลือแต่อันที่เราทำเองไว้ ให้เล่น อ๋อ ไม่ต้องกลัวอันตราย
ไอกินมาแล้วอมอมอม
อ้ำอ้ำอร่อยไหมครับ
อร่อย
ทำอะไรครับ
ทำไมจิ้ม
โอเคครับ พี่มุกทำอะไรคะ
พี่มูทำ
แล้วก็จะมาใส่พิมพ์เล่นอันนี้
ช่องใส่สำหรับกดเป็นรูปต่างๆ
ใช่
เขามีของแถมมาให้หลายอย่างมากเลย ก็จะมีพวก อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แยกกัน ก็จะมีพวกจานชาม จานที่ใส่ไอติม
อันนี้คือคนละชุดกันนะคะ คนละเซตกัน
ก็จะมีอันนี้ด้วยที่ซื้อมา
เป็น
นี่
ขนม
แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ คือซื้อหลายๆเซตมารวมกันนะคะ
โอ้
ทยอยซื้อ
นี่แล้วก็บีบออกมาเป็นสปาเกตตี้ แต่อย่าบีบแรงนะบีบแรงก็จะเป็นอย่างนี้เลย
มาม่า ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไง ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นมาม่าแบบนี้นี่เอง
ทำเสร็จแล้ว อันนี้อะไร
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุก สนุก
สนุก แล้วก็ได้ทำอะไรครับ ฝึกกล้ามเนื้อแขนนะคะ
ทำเป็นดู
ให้เด็กๆ มีจินตนาการ
ว้าว
สนุกไหม
สนุก
สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุก
มากๆเลยครับ
โอเค บายบายกันดีกว่า
งั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บายบา ย